퐁 컬리 푸파퐁 컬리. 오케이. <laughs>
ทำไมคุณทำแค่แบบไม่กี่วิก็จบแล้วอ่ะ
อันแรกห้าวิเก้าวิแปดวิ
เออเร็วมากห้าวิเก้าวิแปดวิ
오 초, 구 초, 팔 초 이 렇게 걸렸어요.
ปูผัดผงกาลีปูผัดผงกาลียากนะ
어려 워요.
คุณทำได้ไงปูผัดผงกาลีปูผัดผงกาลีคุณแคทคุณคือตัวแทนอากาเซ่ไทยทั้งประเทศ
푸파퐁 컬리 푸.
우리 아가새 대 표인 데 지 금 캐 시가
คุณต้องสู้กับคุณยองแจ พร้อมสูงเป็นคำๆนะไป
ปูผัดผงกะหรี่ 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 ปูผัด
ผงธรรมดา
ผง
กา
กะหรี่
เออ
ปูผัดผงกะ
เฮ้ยกาไม่เอาดิ <laughs> เออกาคุณต้องยอมนะเพราะว่าเมื่อกี้กาเขาสูงแล้วปูผัดผงกาลี
이 거 봐줘 야 되는 게
คือ ลี ลี
컬
คุณคุณต้องยอมเขา
푸 파 퐁 컬리 해야 되 는 데 컬 했어도 리
아니 무 슨
คือ
가 높이 올라갔으니까 봐줘야 된다고.
คือ
고음 대결이에요?
อันนี้คือแข่งกันเสียงสูงเหรอ
คือเขากาเขาสูงแล้วลี่ก็สูงกว่า
컬이 올라갔는데 리를 더 올렸으니까 이건 인정이잖아요.
ผม ผมเข้าใจว่าทุกคำ
ยอมยอม
ทุกคำมันต้องเท่ากันแล้วต้องสูงคำเดียว
원 래 원래 다 똑같고 마지막 거만 높았 어야 되는
แต่นี้
오케이 오케이 괜찮아 요.
데 오 케이 오케이 รับได้รับได้
มันมัน ฮึบ ฮึบขึ้นอย่างนี้มันโอเคมันโอเค
รับได้รับได้
โอเคยินดีด้วยครับคุณ
네
ถือว่าได้เป็นคนที่เป็นวัน White Day ของคุณยองแจนะครับ
네.
รับนี้ไปเลย
네. 축하드립니다.
สุดยอดสุดยอดนะฮะและแน่นอนนะครับเราจะมีโปสเตอร์อยู่ไหนให้ไปแล้วโอเคนะครับเราจะหาอีกหนึ่งท่าน
자, 한 분 더 있 는 데 아까 뽑아주셨고
ซึ่งอยู่ในมือผมแล้ว
똑같은 게임 하는 건가요?
เกมเดิมใช่ไหมคะ
เกมเดิมแต่ไม่ใช่คำเดิม
네 근데 달라져요.
푸파퐁 컬리 푸 파퐁 컬리 푸파퐁 컬리 푸파
네.
คือ
퐁 컬리 푸파퐁 컬리.
นี่คือตัวแทนอากาเซ่ไทยเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่ง
한 분 더, 네, 한 분 더 만나보실까요?
ตัวนี้
네.
คนนี้คนนี้เก่งกว่า
오케이, let's get.
이분 이 더 잘할 것 같아요, 절대음감은.
오케이.
네.
คุณว่าอยู่โซนไหน
어느 존에 있을 것 같아요?
อ่ะปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงอ่ะคุณว่าตรงกลางเหรอ
가운데
ขอยินดีด้วยกับ เอ อาร์
에이아르입니다.
เอ อาร์ แล้วก็แถว A